ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Noey Art Queen กันด้วยนะคะ ฮิฮิฮิเธอน่ะถ้าไม่อยากโดนคนอื่นเขากระทืบเอา ก็เลิกทำตัวซ่าได้แล้วนะ ไม่งั้นจะโดน เข้าใจไหม ใช่ ที่ฉันนิสัยก้าวร้าวแบบนี้ เป็นเพราะเรื่องในสมัยเด็กของฉันน่ะ พ่อของฉันเป็นนก ส่วนแม่ของฉันเป็นเป็ด ทั้งคู่มักจะทะเลาะกัน ทำให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างมาก บางทีฉันก็โดนคุณแม่ดุด่าว่าตี ทำให้ฉันนิสัยดุเดือด หัวร้อนเลือดพล่านอย่างนี้ยังไงล่ะ <laughs> เธอควรลืมเรื่องในอดีต แล้วกลับมาตั้งชีวิตใหม่ในยุคปัจจุบันซะนะ ใช่ ถ้าเธอยังไม่ลืมอดีต อดีตอันนั้นมันก็จะตามหลอกหลอนเธอไปจนตาย เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะ ก็ได้ ฉันจะลองดู เฮ้เฮ้หลายตอนที่ผ่านมาฉันแทบไม่มีบทเลยนะ
นั่นสินะ
<laughs> ก็จริงอย่างที่เธอพูดแหละนะ <laughs> อู้พี่กีตาร์พี่กีตาร์ว่า
ถูกต้องแล้ว
<laughs> จัดไป อู้
มันยอดเยี่ยมมากเลยนะ
ถูกใจข่อยสิลายเด้อ